สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Notty Story เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Ultimate Epic Battle Simulator นะครับ ในคลิปที่แล้วเราก็ได้เล่นเป็นสงครามของนักรบยุคกลางกับนักรบกรีกโบราณนะฮะ แล้วก็ผลชนะก็คือนักรบกรีกเป็นฝ่ายชนะนะครับ วันนี้เราก็จะไม่ได้ให้สองทีมมาสู้กันละ เราจะให้มาจับมือร่วมกันดีกว่า เพื่อมาสู้กับพวกปีศาจอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย ลองให้แบบผมอยากจะดูมานานแล้วแบบว่าจะเป็นยังไงก็คือเอานักรบสปาร์ตันสู้กับออกอะไรอย่างเงี้ยครับ ปีศาจออกว่าจะเป็นยังไงมาลองดูกันเลยนะครับออกนะฮะก็จะอยู่ที่แฟนตาซีอันแรกเลย เป็นออกปะทะกับสปาร์ตันนะครับ300 คนปะทะกับ300 คนไปเลย ก็เจอกันหน้าปราสาทแล้วกัน แป๊บหมุนก่อนหมุนแป๊บหมุนยากฮะหมุนยากเช่นเคยอีกนิดนึงโอเคละครับเอาละฮะลองดูกันเลยครับ ในฝั่งซ้ายเคยเป็นนักรบสปาร์ตันนะฮะฝั่งขวาก็จะเป็นออกนะฮะดูครับว่ามนุษย์กับนักรบสู้กันใครจะเป็นฝั่งชนะนะฮะเริ่มกันเลยครับเอาละเริ่มแล้วโอ้โหขนาดออกนะฮะโดนแทงทีเดียวก็ปิวเลยนะฮะโอ้ดูเหมือนว่าฝั่งสปาร์ตันจะได้เปรียบเป็นอย่างหนักเลยนะฮะรู้สึกว่าออกจะมีน้อยกว่าแฮะเพราะว่าทำไมเริ่มมาไม่มี300ไม่เป็นไรแต่ถึงจะเท่ากันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเพราะว่าออกสู้สปาร์ตันไม่ได้เลยนะฮะโดนฆ่าไป24 30แล้วฮะขณะที่ฝั่งสปาร์ตันตายไปแค่6คนนะครับดูฮะแทงทีปิวแทงทีปิวเฮ้ยนักรบสปาร์ตันนี่มันแข็งแกร่งจริงเลยโอ้โหโดนแทงตกแทงตกครับผมสงสัยเอาแค่นักรบสปาร์ตันก็คงจะสู้พวกปีศาจได้หมดนะฮะแต่ว่าไม่ได้เดี๋ยวฝั่งออกจะต้องมีพวกยักษ์พวกอะไรมาเสริมครับเราจะได้เป็นสงครามอย่างสมภาคภูมิเช่นเคยฮะเราก็จะเล่นแบบนี้เช่นเคยนะฮะเราจะให้แบบพวกเหล่าสปาร์ตันปกป้องปราสาทอย่างเงี้ยเราก็จะมี Heavy Knight ในการเป็นแนวหน้าไปสู้กับออกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จบลงไปแล้วนะฮะฝั่งที่ชนะก็คือสปาร์ตันนะฮะต่อมาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะว่าเราจะจัดแผนยังไงทีมแรกทีมข้างบน4ทีมนี่ก็จะเป็นฝั่งของมนุษย์นะฮะก็จะมี Heavy Knight Heavy Knight สัก300คนสปาร์ตัน300สปาร์ตันอยู่หน้ากำแพงส่วน Heavy Knight อยู่แนวหน้าเช่นกันแบบอยู่ก่อนสปาร์ตันละกันนะฮะแล้วก็จะมี พลธนูนะฮะ archer พลธนูไว้ หน้านี่เลย แล้วฝั่งออกก็จะบุกมาทางน้ำ อะไรอย่างนี้ ฝั่งปีศาจจะบุกมาทางน้ำอีก คนนึงเอาเป็นอะไรดี ผมว่า archer แบ่งเป็น2ทีมดีกว่าไอ้2กรุ๊ป อีกกรุ๊ปหนึ่งอยู่นี่ข้างบนปราสาท มันจะยืนข้างบนใช่ไหมยืนแหละยืนตรงกำแพงน่าจะยืนนะ ส่วนนักธนูอยู่ฝั่งนี้เอางี้ Heavy Knight แบ่งเป็น2กรุ๊ปด้วยดีกว่า Heavy Knight แบ่งเป็น2กรุ๊ป ซ้ายขวา ปกป้องทางเดิน ทหารสปาร์ตัน ตั้ง position ไว้ แบบยืนอยู่ตำแหน่งนี้เพื่อรอ การโจมตีนะฮะต่อไป สุดท้ายเราออกเป็น คนที่อยู่ในกำแพงเพื่อแบบให้เหล่านักรบทั้งหลายปกป้องนะฮะ เป็นใครดี เป็น ไก่ไหมไก่อยู่ไหน Animal Chicken ปกป้องไดโนเสาร์ดีกว่าสมเหตุสมผล เป็นลาสบอสอยู่ข้างใน รู้สึกจะไม่สมเหตุสมผลหรอกแต่ อยากปกป้องไม่มีปัญหาไม่มีอะไรหรอก <laughs> ยืนตำแหน่งไว้ ประมาณนี้ฝั่งพวกปีศาจนะฮะก็จะมีออก มีกองทัพโครงกระดูกด้วยแล้วกัน ก็มี ยักษ์ Giant Orc ด้วยอ่ะแล้วก็อันนึงเป็น Giant นี่250 250เลยบุกมาทางน้ำ ซึ่งออกธรรมดาเนี่ยจะ เอาเยอะๆหน่อยสัก 1,000 ไปเลย ส่วน กองทัพโครงกระดูกก็ 1,000 ไปเลย จะเสียเปรียบไปไหมหรือว่านี้ก็พอแล้วอันนี้สัก นะหนูสัก500แล้วกัน โอเค Heavy Knight สัก400 500ดีกว่า เดี๋ยวมันจะเสียเปรียบเกินไป Giant Orc นี่สัก200ก็พอมั้ง เยอะมากก็ เดี๋ยวฝั่งมนุษย์เสียเปรียบ นะฮะบุกมาทางน้ำ ออกก็บุกมาฝั่งนี้ อย่างนี้ข้างล่าง ส่วนยักษ์ อยู่ตรงนี้ นี่ โอเคครับ จัดทัพเรียบร้อย เริ่มเลยครับ นี่ฮะ ทัพของปีศาจ โอ้โห Giant Orc สงสัยจะเยอะเกินไปนี่ฝั่งซ้าย เป็น ทหารโครงกระดูกนะฮะ ฝั่งขวาเป็นออกนะฮะ ส่วนข้างบนรู้สึกฝั่งมนุษย์จะน้อยเกินไปหรือเปล่า แล้วก็มีทีเล็กอยู่ข้างบนนะครับหนึ่งตัวที่รอปกป้องเอาละฮะระหว่างศึกระหว่างมนุษย์กับ เหล่าปีศาจ ที่รู้สึกว่าพวกปีศาจจะดูโกงกว่านะฮะ เพราะมันเยอะเหลือเกิน ฮะรอบแรกดูกันว่า จะชนะไหม เริ่มกันเลยครับ โอ้โห <laughs> ดูเหมือนฝั่งมนุษย์จะแบบสู้ไม่ได้นะฮะ จะเสียเปรียบซะส่วนใหญ่ โอ้โห ฝั่งนี้ก็ขว้างหินเอาขว้างหินเอานะฮะ ฝั่งปีศาจก็แบบดันบุกขึ้นมาแล้วฮะ โอ้โหกันอยู่ ตำแหน่งข้างล่างไม่ได้ทำให้พวกฝั่งปีศาจเสียเปรียบนะฮะสงสัยข้างหน้าต้อง เพิ่มประชากรมนุษย์ให้เยอะขึ้นหน่อย ไม่งั้นสู้ปีศาจไม่ได้แน่ ใช่ฮะ ไม่ได้แน่ๆ อันนี้ Giant Orc ยังขึ้นมาไม่ถึงเลยนะฮะ โหรู้สึกว่ามันจะโกงกันเกินไปหน่อย อันนี้ก็ขว้างหินไม่หยุดเลย ฝั่งนี้ <laughs> มนุษย์ตายไม่หยุดเลยนะฮะ ไหลเป็นน้ำเลยฮะแหมโกงกันจริงๆเลยนะ ฝั่งซ้ายรู้สึกว่า Heavy Knight เริ่มจะ ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆฮะ มาดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวา Heavy Knight หมดไปแล้ว <laughs> ยังไม่หมดฮะเหลืออีกนิดนึง โอ้แต่รู้สึกว่าจะสู้ไม่ได้นะฮะรู้สึกว่าเดี๋ยวต้องเพิ่มทัพดีกว่านะฮะ โอ้ยังไงก็แพ้แน่เลย ตอนนี้นักธนูจากข้างในกำแพง เริ่มจะทยอยออกมาช่วยแล้วนะฮะ ฝั่งสปาร์ตันตั้งรับอยู่นะครับ รอที่การบุกของเหล่ายักษ์ และเหล่าปีศาจทั้งหลาย โอ้โห ทำไมรุนแรงจัง <laughs> เรียบร้อยฮะ ฝั่งมนุษย์ เหลือแค่170คนฮะ ขณะที่ฝั่งออกเองเหลือ 1,000 กว่าตัวนะฮะ เราน่าจะแบบจัดทีมให้สมเหตุสมผลไปหน่อย โอ้โห น่าจะไม่ไหวแล้ว น่าจะต้านไม่อยู่แล้วฮะ โอ้โห ยังเหลืออีกบานเลย ที่ยังขึ้นมาไม่ได้แล้วขึ้นมาแล้ว ทีเล็กก็รออยู่ ตัวสุดท้ายที่รออยู่บนปราสาท <laughs> น่าจะไม่ไหวแล้วนะฮะ <laughs> ตายเน่ตายเน่ ฝั่งชนะคือฝั่งปีศาจฝั่งออกนะฮะ จากการต่อสู้เมื่อกี้นะฮะ ฝั่ง ออกชนะไปอย่างง่ายดายนะฮะ รู้สึก มันจะเกินไป เรามาจัดแผนใหม่ดีกว่า รู้สึกฝั่งมนุษย์มันจะเสียเปรียบเกินไป เพราะด้วยจำนวนที่น้อยกว่า เอาเป็นว่าเปลี่ยนมาเป็น เพิ่มเครื่องยิงหินให้กับมนุษย์ด้วยดีกว่า Catapult Heavy Knight 1,000ไปเลย ส่วนสปาร์ตันนะฮะ รู้สึกว่า 300 น่าจะไม่พอนะฮะ ต้องเป็น 500 แล้วก็ โจมตีเลย ไม่ต้องมาตั้งรับรออะไรทั้งนั้น ส่วน archer ก็1,000ไปเลยนะฮะ เรามาดูกันนะครั้งนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ลดประชากรเหล่ายักษ์ซะหน่อย สักเหลือสัก50ก็พอมั้ง ส่วน Orc ไปเลย 2,000 เปลี่ยนจากทีเร็กเป็นสัตว์อื่นดีกว่า ป้องไก่ดีกว่าเสบียงของ ฝั่งมนุษย์นะฮะ เรามาดูรอบที่2นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ รอบนี้ความหวังของมนุษย์น่าจะไม่ริบหรี่เหมือนเมื่อกี้นะฮะ แต่ว่าฝั่งยักษ์ก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่ฝั่งมนุษย์ก็เยอะขึ้นแล้ว แถมมีอะไรเยอะขึ้นนะด้วย เราปกป้องไก่ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ เอาเลยนะฮะ เริ่มกันเลยครับ แต่เครื่องยิงหินยังไม่ยิงนะฮะ ฝั่งนู้นขว้างหินมาอย่างหนักแล้ว ผ่านไม่กี่ นัดไม่ถึงวิ เอ้ย ไม่กี่วินะฮะ ไม่กี่วินาที 30 วินาที ฝั่ง ออกจะรู้สึกว่าจะคิวมนุษย์ไปได้100กว่าคนแล้วนะฮะ ขณะที่ฝั่งมนุษย์นี่ยังเสียเปรียบอยู่ รู้สึกว่าทัพมันจะสเปะสปะมากนะฮะ รู้สึกฝั่งแนวหน้าจะเริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังยันไว้ได้อยู่ รู้สึกว่าเครื่องยิงหินของฝั่งมนุษย์จะช้ากว่าไอ้ข้างล่างนะฮะ ข้างล่างจะยิงเร็วมากฝั่งซ้ายยังต้านได้อยู่นะครับ เราไปดูฝั่งขวากันนะครับ ฝั่งขวาเริ่มจะขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วฮะ นักรบสปาร์ตัน ตายไปเยอะแล้วนะ โดยที่ยังไม่ได้ทำอะไร <laughs> พอติดนะฮะ น่าจะแบบ จัดไปเหมือนเดิมนะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ครั้งนี้ ฝั่งนี้ Heavy Knight เริ่มจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ฝั่ง Orc ก็ลดไปเรื่อยๆเช่นกัน ตอนนี้จำนวนคนยังสูสีกันอยู่นะครับ อยู่ที่ 1,300 พอๆกัน รู้สึกแต่ฝั่งมนุษย์น่าจะลดลงไปเรื่อยๆฮะ ฝั่งยักษ์มันฟาดทีเดียว Heavy Knight ปิวเลยนะฮะ แข็งแกร่งจริงๆ รอบนี้จะปกป้องปราสาทได้ไหม หรือว่าจะต้องกลับไปจัดแผนใหม่อีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ รู้สึกแผนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เครื่องยิงหินพังไปหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้นักรบสปาร์ตันได้ปะทะกันแล้วครับ รู้สึกว่า พอสปาร์ตันได้ปะทะนี่ รู้สึกใจแอนจะ ล่วงลงไปเรื่อยๆนะฮะ ใจแอนออก กำลังพล ของฝั่งมนุษย์ลดลงไปเรื่อยๆแล้วฮะ เหลือแค่600ฮะ ขณะที่ฝั่งปีศาจเองเหลือ1,000นะฮะ โอ้โห แต่ว่าใจแอนออกหมด น่าจะหมดแล้วฮะ เหลือแค่ออกธรรมดากับ ไอโยนหินนะฮะ ยักษ์โยนหินนะฮะ ยังต้านไว้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ฝั่งออกลดลงไปเรื่อยๆครับ แต่ก็ยังเหลือ 1,000นะครับ กองทัพของออกยังมีเยอะอยู่ ฝั่งมนุษย์เหลือ600นะครับ ฝั่งมนุษย์จะพลิกเกมมาชนะได้ไหม เนื่องจากมีนักรบที่แข็งแกร่งอย่างสปาร์ตันนะฮะ ตอนนี้ถีบลงเหวเหมือนอย่างกันในหนังเลยนะฮะ หนัง300กูไม่กินปลาร้า เป็นสงครามที่ดุเดือดเป็นอย่างมาก โอ้ตกเหวตกเหวฮะ เหมือนกันในหนังเลยฮะ มาลงมุมนี้ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ฝั่งออกลดอย่างฮวบฮาบเลยฮะ จากเมื่อกี้ 1,000 ลดลงมา 300 อย่างเร็วไว เพราะนักรบสปาร์ตันได้ออกโรงแล้ว มาดูฝั่งขวานะฮะ ฝั่งขวา โอ้โห ทหารสปาร์ตัน ยังยืนหยัดสู้ต่อไปได้นะฮะ โดยที่มีกะยิงธนูช่วย แต่ว่า ก็ยังเสียเปรียบอยู่ เอาละโดนประกบข้างหลังครับผม เนื่องจากทหารสปาร์ตันฝั่งขวาได้ตายไปหมดแล้ว ตอนนี้บุกเข้ามาแล้วฮะ ยังไงจะสู้ได้ไหม โอ้ อย่างน้อยก็ยิงธนูช่วยได้อยู่ จะปกป้องไก่น้อยที่อยู่ในบ้านได้ไหม เรามาดูกันนะครับ รู้สึกฝั่งซ้ายออกจะเริ่มจะหมดลงแล้วนะฮะ ฝั่งออกเหลือแค่300เท่ากันแล้วนะครับ370กว่าเท่ากัน แล้วก็ ทีท่าจะลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ สปาร์ตันนี่แข็งแกร่งจริง ตอนนี้ยังยันได้อยู่นะครับ ถึงแม้ไอ้ยักษ์ข้างล่างมันจะขึ้นมาแล้ว ดูฝั่งนี้ สปาร์ตันสู้กับยักษ์ที่เหลือ นะครับ ฝั่งนี้ ก็ดุเดือดไม่แพ้กัน ดูกองซากศพของเหล่านักรบ แล้วฝั่งสปาร์ตันก็ลดลงเรื่อยๆ ตอนนี้เหลือแค่270นะครับ ฝั่งมนุษย์ ฝั่งออกเหลือ147นะฮะ ที่ยังยืนหยัดได้เพราะว่ายังมีมือธนูช่วยอยู่ข้างบนนะฮะ แล้วก็เดินไปไม่ได้เพราะติดซากศพอ๋อดูฝั่งนี้ฝั่งสถานสปาร์ตัน สู้ไม่ได้นะครับ กับพวกฝั่งยิงหิน และศึกก็ใกล้จะจบแล้วครับ ถึงแม้ว่าประชากรของยักษ์จะยังเหลือน้อย แต่ก็ มีการโจมตีที่รุนแรงนะฮะ สปาร์ตัน ตายเกลี้ยงแล้วฮะ เหลือแค่ไม่กี่คนนะครับ อาจจะแพ้ในเร็วๆไวนะฮะ ดูเศษซากของสงครามนะฮะเป็นสงครามที่สูสีกันเป็นอย่างมาก สู้กันได้ถึง ขนาดนี้ ฝั่งมนุษย์ก็ยืนหยัดสู้กับเหล่าปีศาจ เหล่าปีศาจก็ยืนหยัดสู้เพื่อจะยึดกำแพงเมือง เพื่อจะไปกินไก่ ที่รออยู่ กุ๊ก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 ฝั่งธนูก็ยังยิงไม่หยุดนะฮะ เป็นการต่อสู้กันระยะไกลนะฮะ อ้าว เหล่าออกเริ่มหลุดเข้ามาแล้ว นักรบสปาร์ตันยังเหลืออีกไม่กี่คนนะครับที่จะพอปกป้องได้ แต่ก็ตายลงไปแล้วมนุษยชาติต้องรอด ฝั่งมนุษย์ยืนหยัดถึงที่สุด เพื่อปกป้องเสบียงตัวสุดท้ายนะฮะ ไก่น้อยแต่ผล ก็น่าจะใกล้จะรู้ผลแล้วนะฮะ เป็นการต่อสู้ระยะไกลกันอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ฝั่งยักษ์ก็ขว้างโดนบ้างไม่โดนบ้างนะ ฝั่งพลธนูก็ยิงเรื่อยๆ เป็นศึกสู้กันกลางสายฝน ระหว่าง มนุษย์กับปีศาจ จะสู้ได้ไหมมนุษย์กลุ่มสุดท้าย ฝั่งปีศาจเหลือแค่35นะฮะ ฝั่งมนุษย์เหลือ53ก็ต้องลุ้นกันแล้วว่า พลธนู จะสามารถชนะได้ไหม สู้จนพระอาทิตย์ตกเลยนะครับ น่าจะจบแล้วล่ะ เรียบร้อยนะฮะ ฝั่งยักษ์ก็เหลือแค่มายึด ดินแดนข้างบนนะฮะมาฆ่าไก่ตัวสุดท้ายนี้ก็จบ ไก่น้อยผู้น่าสงสารที่รอวันตายที่จะเข้ามาถึง ขันหน่อยสิ ขันแล้วไปยอมมอบตัวซะ นี่ครับไก่ตัวสุดท้าย ฝั่งชนะคือฝั่งของออกนะฮะของยักษ์ ก็จบลงไปแล้วฮะ ศึกระหว่าง นักรบ อัศวินยุคกลางกับ นักรบกรีกที่ร่วมมือกันปะทะกับ ออกนะฮะ ผลก็คือฝั่งออกเป็นฝ่ายชนะนะฮะ แต่ก็สู้กันได้อย่างสูสี น่าจะเป็นเพราะว่า เสียเปรียบเรื่อง กำลังพลด้วย เนื่องจากพวกปีศาจพวกออกเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้ว และมีจำนวนที่เยอะกว่าเลยเสียเปรียบ และการยิงหินของฝั่งยักษ์นี่จะยิงได้แรงกว่าด้วย สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมให้ทำคลิปต่อๆไป สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมรับฟังนะครับ ขอขอบคุณครับ